เคสยังมีซีลุ้นทางเบาอีกเช่นเคยผมนะดอกจะดวงครับผม ดอกจะดวงก็จัดไปเลยครับผมคูณสิบสวยงาม โอ้โหรับกันไปอีกเช่นเคยครับผมนะกับเงินรางวัล super mega ครับผมอังเปาห้าร้อย
To hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
สวัสดีครับผมมาพอผมม้าม่วงเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมมากับทุน ร้อยห้าสิบครับผม bet เริ่มต้นที่ห้าเท่านั้นนะผมจัดไปเลยกับ Fortune OX หรือว่าวัวทองครับผมนะ เหมือนเดิมครับผม run เกมเดินจัดไป ไม่มีสักตัวครับผม อ้าวเกลือเช่นเคย อ้าวทองจัดไปครับผมดูทรงน่าจะเป็นเงินรางวัลก้อนโตร้อยห้าสิบครับผม เฉือน โอ้โห ยังไม่มีครับผมนะเราก็ยังไปลุยกันต่อยิวยิวครับผมนะ โอ้โห อะไรกันวะ เชดจัดไปครับผมปลาทรัดสวยๆยังมีตรอหรือเปล่าครับผมโอ้โหไม่มี ไม่มีครับผมนะ เชดขี้เกลือกันไป โอ้ยอะไรกันวะ เชดส้มสวยงามครับผม ตามมาด้วยปลาตรัดเช่นเคยผมอ้าวปลาตรัดจัดไปอีกเลยครับ โอ้ย อะไรจะขนาดนั้น ยังมีอีกไหมผมจัดไปเลยผมกองเงินสวยงาม ตามมาหรือเปล่าผมไม่ตามครับผมนะ ไหลอะไรกันครับเนี่ยไม่ไหลเลย อือหืออะไรกันวะ เฮดเคแล้วไงครับผม โอ้โหน่าเกลียดเกินนะผมไม่ออกเลยผมนะแห้งแน่นอนดูทรงแบบนี้ เกลือล้วนๆ โอ้โหเกลือยาวๆครับผมนะ อะไรกันวะอ้าวปลาทรัดจัดไปเลยครับผมตามมาด้วยปลาทรัดเช่นเคย โอ้โหไม่มีไม่มีอีกแล้วครับผมนะ โอ้ยเกลือล้วนๆนะผมดูทรงน่าจะแห้งครับผม สรมจัดไปสวยงาม ตรามริปาตราครับผมนะ โอ้โหเกลือเช่นเคยผมจัดไปอีกเช่นเคยกับเบียดห้าเท่านั้นนะผมสามสิบรอบ ยังมีสี่ลุ้นอังเปาผมคูณสิบมาหรือเปล่าไม่มีไม่มีครับผมนะ โอ้โหดอกบวกสมสวยงามจัดไปเลย เชดเค สวยงามครับผมนะกับเงินรางวัลก้อนโตร้อยห้าครับผม อือหือไม่มี ไม่มี โอ้โหอะไรกันวะ อ้าวโดดไปแล้วครับผมนะยังมีอีกหรือเปล่า โอ้โหอังเปาเกลือไปแล้วครับผมตัวแรก ทีอะไรกันวะครับนี่อ้าวจัดไปเลยครับผมอังเปาคูณสิบสวยงามกันไปเลย โอ้โหอะไรกันวะ อือรับไปเลยผมนะกับเงินรางวัล super mega ห้าร้อยครับผม เคสยังมีซีลุ้นอั่งเปาอีกเช่นเคยผมนะดอกจะดวงครับผม ดอกจะดวงก็จัดไปเลยครับผมคูณสิบสวยงาม โอ้โหรับกันไปอีกเช่นเคยครับผมนะกับเงินรางวัล super mega ครับผมอั่งเปาห้าร้อย โอ้โห ไปลุยกันต่อครับผม อือหือยังไม่มียังไม่มี อ้าวสรมจานมา โอ้โห อ้าวสรมสวยงามผมนะ คิดที่แล้วเราก็มาเกลือกันอีกเช่นเคยครับผมนะลอยกันไปอีกแล้วครับผม โอ้โหยังมีสีลุ้นสรมสรมว่าไงผมคูณสิบสวยงามจัดไปเลยแล้วกัน เรียบร้อยดีผมนะส้มจัดไปคูณสิบสวยงามสองร้อยห้าสิบครับผมนะกับเงินรางวัล super mega เช่นเดียวกัน คอนคิวเลอร์ เที่ยว เที่ยวนี้เที่ยวนี้ต้องสวยแน่นอนนะผมโอ้โห โอ้โห อะไรกันวะชีดอังเปาจัดไปครับผม อะไรกันครับเนี่ย เชียร์ทีแล้วครับผมมาจัดไปเลยแล้วกันนะผมเบียดสรีบจัดไปสามสี่รอบ โอ้โหเกลือครับผม เกลือ เกลืออีกแล้วผมนะเพิ่มเบียดมาแล้วเกลือเลยครับผมนะดูสรงคงใจแห้งครับผม โอ้โหไม่มีสรมไม่ออกผมปลาตรัดก็เกลือเช่นเคยครับผมนะ อือหือจัดไป โอ้โหสองเกลือจัดไปแล้วครับผมนะ ยังไปต่อ ยังไปต่อหรือเปล่าผมโอ้โหไม่มี ถุงเงินจานไป โอ้โหทองก็เกลือผมเกลือไปอีกแล้วผมนะเกลือยาวๆผมนะ โอ้โห เฉีดครี อ้าวยังโดดไปอีกครับผมโดดหรือเปล่าไม่โดดครับผมนะโอ้โหอะไรกันวะ จัดไปเลยแล้วกันนะผมกับเบียดร้อยกดเบาๆดีมันเป็นอะไร ไม่มีครับผมไม่ได้ยังกดไปต่อครับผมโอ้โหไม่ได้เช่นเคย อ้าวเกลือหรือเปล่าผมเกลือเช่นเคยครับผมนะ ทองว่าไงได้ส้มครับผม โอ้โหหมดแน่นอนนะผมดูทรงแบบนี้ น่าจะหมดนะผม โอ้โหสมจัดไป โดดสักทีก็ยังดีนะเพื่อน โอ้โห ถอนทุนครับพี่น้องเดี๋ยวผมขอจบไปสรัมนี่ดีกว่าผมนะขันไปตรอเบิดเทียเดียวผมคอยว่ากันไม่คนน้ำนี่ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ